ในปัจจุบันบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเกิดขึ้นเกือบจะทุกจังหวัด แล้วก็มีมาตรฐาน มีการให้บริการ มีสนนราคาที่แตกต่างกัน ผู้บริโภคเองก็ต้องมีความเข้าใจ แล้วก็ต้องเรียนรู้หรือว่าศึกษาข้อมูลให้ดีซะก่อนก่อนตัดสินใจนะครับ ทีนี้ถัดมา อีกสิบปีต่อมานะครับจากก่อนหน้านี้ที่บอกว่า ผู้บริโภคไม่เข้าใจว่ารับสร้างบ้านบริษัทรับสร้างบ้านกับผู้รับเหมารายย่อยต่างกันอย่างไรแล้วก็ตลาดหรือการแข่งขัน กระจุกตัวอยู่เฉพาะในกรุงเทพปริมณฑล รวมไปถึงการแข่งขันที่ว่าไร้ทิศทางในสิบปีถัดมาเนี่ยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาของธุรกิจรับสร้างบ้านที่ชัดเจนขึ้นนะครับในเรื่องของความเข้าใจ ว่าบริษัทรับสร้างบ้านนั้นมาตรฐานที่ดีประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วก็การให้บริการที่มีผลิตภัณฑ์มีแบบบ้านมีวัสดุมาตรฐาน มีราคาที่ชัดเจนทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่าบริษัทรับสร้างบ้านแตกต่างกันอย่างไรรวมไปถึงผู้ประกอบการที่แข่งขันอยู่ในธุรกิจต่อเนื่องมานะครับก็มีการขยายโอกาสหรือมองตลาดกว้างขึ้นมีการให้บริการที่ครอบคลุมพื้นที่ในต่างจังหวัดเกิดขึ้นมีทั้งประเภทมีสำนักงานอยู่ในกรุงเทพเท่านั้นแต่ว่ายังสามารถให้บริการลูกค้าในต่างจังหวัดได้ แล้วก็มีประเภทที่มีการขยายสาขาออกไปในต่างจังหวัดเกิดขึ้นส่วนในแง่ของตัวผู้ประกอบการเองก็ก็จะเห็นว่าเริ่มมีความชัดเจนขึ้นในเรื่องของการสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงของการสื่อสารที่เป็นแบบทางเดียวนะครับแล้วก็เป็นออฟไลน์ ในแง่ของการตลาดของผู้ประกอบการก็จะเริ่มให้ความสำคัญในการสร้างแบรนด์หรือทำ branding ของตัวเองเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยจดจำนั่นก็เป็นภาพที่เราเห็นชัดในระยะสิบปีถัดมา ทีนี้ถ้าพอมาพูดถึงปัจจุบันเนี่ย ความต่อเนื่องของการขยายการให้บริการสร้างบ้านโดยบริษัทรับสร้างบ้านที่ มีมาตรฐานเนี่ยก็จะเห็นว่าครอบคลุมในทุกภูมิภาคเกือบจะเรียกว่าเกือบจะทุกจังหวัดทั้งเป็นผู้ประกอบการรายเดิมที่มีการขยายธุรกิจทั้งเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ที่ก่อตั้งขึ้นมาภายหลัง แล้วก็เปิดดำเนินการธุรกิจซึ่งมันก็เลยทำให้ธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ย ขยายตัวแล้วก็ครอบคลุม การให้บริการแก่ผู้บริโภค ตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคเองเนี่ยต้องการสร้างบ้านเมื่อไหร่ก็จะเลือกใช้บริษัทรับสร้างบ้าน แต่มันก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งว่าเหมือนกันว่าบริษัทรับสร้างบ้าน ก็จะมีมากมาย แล้วก็มีมาตรฐาน มีการให้บริการ มีสนนราคาที่แตกต่างกัน ผู้บริโภคเองก็ต้องมีความเข้าใจ แล้วก็ต้องเรียนรู้หรือว่าศึกษาข้อมูลให้ดีซะก่อนก่อนตัดสินใจนะครับ ในปัจจุบันบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเกิดขึ้นเกือบจะทุกจังหวัดนะครับ ซึ่งเป็นทั้งผู้ประกอบการที่อยู่ในท้องถิ่นดำเนินธุรกิจให้บริการสร้างบ้าน แล้วก็ผู้ประกอบการจากส่วนกลางหรือกรุงเทพที่ขยายตัวออกไปนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมสูงขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าในภาวะที่เศรษฐกิจบางช่วงอาจจะมีการชะลอตัว แต่ธุรกิจหรือบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยก็ยังมี ปริมาณผู้บริโภคหรือลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการตลอดเวลาจะมากน้อยต่างกันในช่วงเวลาบางช่วงเวลา นี่ก็เห็นภาพชัดๆว่า ยี่สิบ ปีก่อนกับช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาแล้วก็ณปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาของบริษัทสร้างบ้านเนี่ยเป็นภาพที่พัฒนาต่อเนื่องดีขึ้นแล้วก็ขยายตลาดทำให้มูลค่าของตลาดรับสร้างบ้านเนี่ยมันเติบโตขึ้นมาได้ครับ
PD House เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต